และทางด้านรัฐมนตรีคลังก็เดินหน้าหนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับเร่งกำหนดหลักเกณฑ์ให้เอกชนนั้นได้ร่วมลงทุนครับ นายสมหมายภาษีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวระหว่างเปิดงานสัมมนาการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของไทยและกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน สองพันสิบห้า ว่ารัฐบาลจะเร่งรัดการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆโดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้าร่วมลงทุนหรือว่า พี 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 แล้วก็เดินหน้าสนับสนุนการตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน
การลงทุนให้ที่ดินให้ช่องทาง
ซึ่งคาดว่าใน แปด ปีข้างหน้านะครับเงินลงทุนโครงสร้างพื้นฐานจะส่งผลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้ดีขึ้น
แล้วก็เอกชนก็มาลงทุน เอารถมาวิ่งและบริหาร รถไฟอะนะ
สำหรับกรอบแนวทางการเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนโครงการขนาดใหญ่นะครับคณะกรรมการ พี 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 จะประชุมครั้งสุดท้ายในวันพุธนี้เบื้องต้นจะกำหนด สาม ด้านคือ หนึ่ง วงเงินลงทุนต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทจะมอบหมายให้ส่วนราชการ เจ้าของโครงการพิจารณาแผนลงทุนด้วยตนเองไม่ต้องนำเสนอคณะกรรมการ พี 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 เพื่อให้เกิดความคล่องตัวส่วนโครงการลงทุนขนาด หนึ่งถึงห้าพัน ล้านบาทแบ่งเป็นโครงการลงทุนบริการสาธารณะเต็มรูปแบบคณะกรรมการ พี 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 จะเป็นผู้พิจารณาแต่ถ้าหากว่าเป็นโครงการลงทุนเชิงพาณิชย์การให้เช่าที่ดินจะมอบหมายให้เจ้าของโครงการพิจารณาและโครงการลงทุนเกิน ห้าพัน ล้านบาทต้องเสนอคณะกรรมการ พี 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 พิจารณาทั้งนี้คาดว่าจะได้ข้อสรุปเสนอครม.พิจารณาจากนั้นก็จะเปิดรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายและคาดว่าจะได้ข้อสรุปนะครับในเดือนเมษายนนี้